วันนี้นะครับผมเราจะมาเปิดกล่องเนี่ย เนี่ยเอา <laughs> เอาตรงๆกันนะ ไม่บอกคำเดียวเลยนะเว้ย เปิดทำไม เปิดเพื่ออะไร เปิดแล้วจะได้อะไร หลายคนสงสัย ว่ากูจะเปิดทำไม <laughs> กูก็งงว่ากูจะเปิดทำไมมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากล่องไอ้บัคคุคีเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับไปกล่องนี้นะกิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรม Lucky Box นะครับผมซื้อได้ในตัว N นะกดตัว N ตรง Event นะครับจะซื้อได้ตรงนี้เลยนะครับผมหมดหมดกิจกรรมวันที่หนึ่งกุมภาอะไรไม่รู้อะแต่กูรู้อย่างเดียวว่า gem ดีดขึ้นไป สามร้อยยี่สิบ เอ็ม แล้วนะครับ นะครับอันนี้เลยถ้ามีเราพรีเมียมมาเปิดได้สองกล่องแสดงว่าของมันต้องดีของมันต้องดีแน่ๆเพราะว่าพรีเมียมเปิดซื้อได้สองกล่องนะถ้าไม่มีพรีเมียมอดนะไม่มีพรีเมียมซื้อได้แค่สามนะแต่ถ้าไม่พรีเมียมซื้อได้ห้าเลยของดีมาล็อกแบบนี้แสดงว่าของดีแต่สามารถกด superior ได้เลยครับผมปะถ้าเปิดออกมามันจะเป็นเซตเลยนะครับ มันจะเป็นเซตเลยนะครับผมผมนั่งไล่ดูแล้วผมนั่งไล่ดูแล้วว่ามันมีอะไรที่ผมอยากได้บ้างนะครับ ไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยแล้วกูก็ไม่รู้ว่ากูเปิดทำไม เอาตรงๆต่อให้กูได้ unique อันนี้ epic อันนี้ก็มีเต็มที่เลยก็ ก็มันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยอะ จานเปิดตอนไหนโทรบอกเลยรอนานจังโอ้ไอ้นี่ก็รีบปะกูเปิดกล่องเลยไป อ๋อมันเปิดเป็นกล่องนี้ก่อน อ๋อต่อไป โอ้ เฮ้ยได้เงินสิบล้าน เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะเรื่องที่อะไรคุ้มเหรอ เอ้ยอันนี้เราเคลือบเราไปขายได้ปะ อันนี้เราเคลือบเอ้ยยาสมุดได้อันนี้ยาสมุดได้โอเคอยู่นะ วิ ห้าเม็ดนี่ก็เอาจริงๆถ้าเราใช้นะห้าเม็ดนี่ก็ห้าสิบเอ็มแล้วป่ะเอ้ยคุ้มไอ้เชี่ยกล่องนี้คุ้มแต่มันกล่องดีนี่ ไปกล่องที่สองไป หุยหุยไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่กูก็อยากได้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เหี้ย เช็ดแค่ rename card ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยโคตรอยากได้เลย slot character slot ไอ้เหี้ยอุ้ย คือที่กูเปิดสะดุ้งเลยกูเปิดตอนแรกเปิดมาเห็นเห็นไอ้นี่ก่อนก็ปกติแต่พอเห็นอันนี้ เช็ดแค่ ผมจะบอกให้ที่ผมอยากได้สุดคือ character slot extender ผมอยากเอามาเจาะตัว ไอ้เชี่ย เกิน เกิน เฮ้ยกูคุ้มแล้วไอ้สัส อู้ฟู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 สัส
Ovuvue vuẹn vwẹ ẹnyẹtuẹn wẹn vwẹ ugbemu ugbem osas.
แจ้งแบนเฮ้ยแจ้งแบนอะไรปะ ไป ได้สิบ gem อันนี้ เอ พี Saver หนึ่งร้อยอันนี้ไม่เท่าไหร่ เอ็กซ์ แปด ก็ไม่เท่าไหร่ อันนี้ของตัวอันนี้จริงๆโอ้เจ็ดวันเองไงเชี่ยแจกเจ็ดวัน เอาง่ายๆเลยอะไรก็ได้อะตอนเนี้ย <laughs> อะไรมา อะไรมาก็ได้ เอ๊ะ ไป เงินห้าแสน เต็ม อันนี้ก็อันนี้ก็สิบ เอ็ม นะอันนี้สิบ สิบห้า เอ็ม ได้เลยครับ Dragon Slate อะ สิบห้า เอ็ม ได้เลยครับอันเนี้ย มันลกว่ะไอ้แค่กูมาเปิดหน้านี้มั้งดีกว่า Dragon Slate ดี พี Saver ห้าสิบอันนี้สิบกว่า M นะครับ อันนี้เป็นยี่สิบกว่า M นะครับ อันนี้หนึ่งวันกะโหลกกะลาปลากระป๋อง ไม่ค่อย เอาตรงๆเอาตรงๆเลยกูก็ไม่รู้แหละ มันเยอะไปหมดเลยมันเปิดแล้วมันจัดผมจะจัดยังไงวะเนี่ย gem สิบ gem มันลกอันนี้สี่สิบนะ ถ้าได้ medal อะ medal เอ้ยโห medal แพงเหรียญ merit แพงนะครับเหรียญ merit แพงนะสิบสิบเหรียญมันมีมูลค่าประมาณหกสิบกว่า M นะเหรียญอันเนี้ย มูลค่าหกสิบกว่า M มันแต่มันขายไม่ได้นะครับ โอ้ได้ดันปีกได้ gem สิบห้าอัน เปิดทีละกล่องแล้วดูข้างบนแล้วกันอันนี้ เพจ เอ็ก พี หนึ่งพันอันนี้ สามสิบ เอ็ม ครับ มูลค่า สามสิบ เอ็ม ได้แล้วก็เงินห้าแสนแล้วกันอันนี้ สิบ เอ็ม ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะ เหี้ยโคตรลกเลยอ่ะ อันนี้เดิม เอ็กซ์ แปด ถ้าเราต้องซื้อ เอ็กซ์ แปด อันนี้หก เจ็ดวัน ผมว่ากล่องอันเนี้ยมันเปิดได้แต่มันต้องใช้เองอ่ะมันถึงจะเปิดได้ดีอ่ะแต่ถ้าไม่ได้ใช้ผมว่ามันก็ไม่ได้ work เท่าไหร่หรอกนะ ไอ้เหี้ยแต่ผมเปิดได้อันนั้นแล้วไงผมก็บอกอย่างที่ผมบอกว่าอะไรก็ได้แล้วไง เฮ้ยจานโฆษณาดูดูไปก่อนถือว่าช่วยกัน อันนี้ถ้าคนใช้ก็ดีคือมันก็สังเกตหลายๆกล่องมันก็ เดี๋ยวค่อยสรุปทีเดียวแล้วกัน โหมันเยอะจัดเลยว่ะของอ่ะ หนึ่งล้าน หมดแล้วว่ะไอ้เหี้ยผมได้ของดีแค่อันเดียวจริงๆนะเนี่ย นอกนั้นกล่องกระโปรงหมดเลยเนี่ย เนี่ยกล่องกระโปรงหมดเลยอะ จะหมดแล้วจะหมดแล้วกูหมดจะหมดแล้ว อันนี้ได้ห้าเมตรห้าสิบ เอ็ม กับเคลือบขาวอันนี้ถ้าไปถ้าเอาไปยัดสมุดก็คุ้มอันนี้ก็คุ้มนะอันนี้ก็คุ้มนะ เอาตรงๆนะกูจัดไม่ได้ผมจัดไม่ได้อะของมันลกไปหมดแต่เนี้ยถูกครับอันนี้มูลค่า ห้า หก เอ็ม เองถ้าเป็นปกติแต่ก่อนอะแพง มาเรียบร้อยแล้วตามนี้แหละผมสรุปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือผมได้ประมาณนี้ถามว่าคุ้มไหมมันคุ้มอยู่แล้วมันคุ้มอยู่แล้วเพราะว่าผมเปิดไปเจ็ดร้อยห้าสิบ gem ตกประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบ M ไปแล้วกลมๆเจ็ดร้อยห้าสิบ M เอากลมๆเลยผมเปิดไปทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบ M นะครับเพราะว่าเจ็ดร้อยห้าสิบ gem ตกสิบห้ากล่องนะครับ ผมได้ไอ้สองอันนี้มาอันนี้คืออันนี้คืออันนี้คือถ้าผมไม่คิดสามอันนี้แล้วกันถ้าสมมติผมถือว่าผมไม่คิดสามอันนี้แล้วกันนะเพราะว่าสามอันนี้มันเวอร์ไปถ้าผมแบบคนปกติที่เปิดได้ดวงทั่วไปก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอันนี้ก็ประมาณเอามานี้ประมาณเกือบร้อย M แล้วนะประมาณ เก้าสิบ M ได้เลยครับ เก้าสิบ M ได้แล้วก็ gem สิบห้า gem ยี่สิบห้า gem สามสิบห้าอันนี้ร้อย M ร้อย M อันนี้อีกดูประมาณร้อยกว่า M เป็นสองร้อย M สองร้อย M อันนี้ห้าสิบ ห้าสิบ สามร้อย สามร้อยแล้ว โอ้โหเจ๊งไอ้สัตว์ดูยังไงก็เจ๊ง อันนี้อีกแต่อันนี้มันอยู่ในกล่องนั้นน่ะ ดูยังไงก็เจ๊งอะ แต่เปิดกล่องอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับทุกอย่างคือขายไม่ได้นะทุกอย่างคือมันอาจจะขายได้โดยการที่พลิกแพงแบบพลิกแพงพลิกแพงขายได้บ้างอะไรเงี้ยแต่มันก็ขายไม่ได้ซะส่วนใหญ่เลยครับขายไม่ได้ส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นใครใครเปิดเปิดใครไม่ค่อยเปิดไม่ค่อยเปิดแต่ผมแนะนำก็ ไม่รู้เว้ยแล้วแต่แล้วแต่เอง แต่ผมแต่ผมเปิดได้แค่นี้ผมก็โอเคละสำหรับสอง